นี่ครับเพิ่งกินข้าวเสร็จก็หาเครื่องดื่มเย็นๆหน่อยเจอร้าน กาแฟสดบ้านทุ่งตรงนี้อยู่ทางเข้าเขาบางไทรใช่ไหมครับ อ๋ออยู่ตำบลอะไรครับเนี่ย
ตำบลหัวไทร
อ๋อตำบลหัวไทรเลย ก็มีทั้งกาแฟสดและก็เครื่องดื่มทั่วไป อ๋อเดี๋ยวสั่งเป็น พวกโซดาอะไรมีไหม
มี
มีอะไรโซดาบ้างครับ
มีเป็นน้ำเก๊กฮวย
อ๋อมีน้ำบ๊วยไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวน้ำบ๊วยแล้วกัน
บ๊วยโซดา
ก็ทำได้ไหมบ๊วยโซดาเอาบ๊วยโซดาดูแล้วกัน นี่ครับ ทำร้านสวยดีขายมานานยังครับเนี่ย
นานแล้ว
อืมอันนี้เจ้าของร้านเลยไหม อ๋อ นี่ครับ นี่ก็เป็นกาแฟสด อ๋ออันนี้ก็ขายเป็นลูกชิ้นปิ้งด้วยนะ
เข็มทอด
อ๋อลูกชิ้นทอด นี่ครับ อ๋ออันนี้ขนมสำหรับกินกาแฟขนมลาหรือเปล่าเนี่ย
ลากรอบ
อ๋อลากรอบ กล่องละเท่าไหร่ครับ
35ค่ะ
โอ้ เพราะบางทีขนมลามันหายากก็มาซื้อที่นี่ได้ ช่วงนี้อากาศร้อนหน่อย <laughs> ต้องหาอะไรเย็นๆกิน นี่ครับเมนูตามนี้ก็ขายหมดเลยนะที่ติดไว้ นี่ครับ นี่อันนี้ผลไม้ปลอมนะ อ๋อครับสวยดี อ๋อมะพร้าวนมสดปั่นก็มีนะอ๋อมีหลายอย่างร้านนี้ เปิดขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันค่ะ
อ๋อ ปกติเคยกินแต่น้ำบ๊วยธรรมดา ลองกินใส่โซดาดู อ๋อนี่ทูบไล่ยุงก็ขาย เดี๋ยวลองชิมเลย อันนี้แก้วนี้เท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
โอ้ขายถูกนะ20 บาทเอง เขาเรียกว่าบ๊วยโซดาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับน้ำบ๊วยโซดา ชื่อร้านว่ากาแฟบ้านทุ่งนะ อืมอร่อยดีครับ ใส่โซดาไปด้วยนี่มันซ่าดีกินร้อนๆอร่อย นี่ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
8 โมง
ก็8 โมงเช้าเลยถึงเย็นไหมขาย
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นอ๋อ แต่เขาบางไกรนี่ถ้าไม่ติดโควิดนี่คนจะมากันเยอะใช่ไหมปกติ ถ้าช่วงที่ไม่โควิด ช่วงนี้อาจจะเงียบหน่อยนะเขาบางไกร นะครับอร่อยดี บรรยากาศด้านนอกก็แดดร้อนหน่อยครับ ร้านเปิดทุกวันใช่ไหมครับ ทุกวัน8 โมงเช้าถึงตอนเย็น นี่ขนมลาก็มีเป็นลากรอบ ก็ใครผ่านมาอยู่ทางเข้าทางไปเขาบางไกรนะ ก็แวะมาชิมกันได้ชื่อคนขายชื่อเล่นชื่อพี่อะไรครับ ชื่อพี่อะไรชื่อเล่น
ที่มี
พี่นีนะ
มี
พี่นี
มีมอม้า
อ๋อมี
มี
อ๋อมี
สระอีมอม้ายอยักษ์
อ๋อเมย์อ๋อพี่เมย์ นี่ครับกินหมดแก้วโอเคครับถ่ายดูแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ